สวัสดีค่ะ อยู่ที่สวนสลิลทิพย์นะคะ วันนี้เราจะมาทำการเสียบกิ่งอะโวคาโดกันนะคะ อันนี้เป็นเสียบข้างประยุกต์ค่ะ แล้วก็หายอดพันธุ์มา ยอดพันธุ์ที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ตัดตรงนี้ค่ะ ตรงเปลือก ให้พอดีกับยอดนะคะ แล้วก็ทำลิ่มด้านเดียว เมื่อเราใส่ยอดได้พอดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาเทปมาพันค่ะ ตัวยอดนี้เราใช้พาราฟีนพันไว้นะคะ ป้องกันแดดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้เทปสำหรับพันกิ่งค่ะ มาพันไว้ให้รอบให้แน่นนะคะ เพื่อที่กันน้ำอะค่ะ พันหลายๆรอบหน่อยนะคะ พันแบบนี้นะคะ ทบไปทบมาค่ะ รอประมาณ 20 วันขึ้นไปอะค่ะ ยอดเขาก็จะเริ่มแตกค่ะ สำหรับใครที่สนใจยอดพันธุ์หรือต้นกล้านะคะ ติดต่อเพจสวนสลิลทิพย์ได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube ของสวนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ